สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันก่อนๆสัก 4-5 วันก่อนนี่ผมทำการทดลองเอาล้างรากของต้นพริกขี้หนูสวนนะที่ไปซื้อ ซึ่งมันก็เข้าขายคือมันโทรมๆอยู่แล้วนะ อันนี้ต้นผักชีที่ผมเพาะไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูรากนะครับ นี่คือรากใหม่ของเขานะ เห็นเป็นเส้นเล็กๆยาวๆใช่ไหมครับ นี่แหละรากใหม่ นี่รากเก่าที่มาจากดิน ก็ถือว่าน่าจะไม่ตายนะ เพราะว่าผ่านมา 4-5 วันแล้ว แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยผมเอาไปลงที่กล่องน้ำปุ๋ยเก่านะ ก็เลยคิดว่าจะย้ายต้นมาใหม่ซะเลย ก็จะมาไว้ตรงนี้แหละ ก็เลย อันนี้เป็นการผสมปุ๋ยแล้วนะครับ ปุ๋ย A กับ B เรียบร้อยแล้ว ก็เอามาวางอย่างนี้เลย แล้วก็กดเรียบร้อย กดให้เขาติดติดเรียบร้อยนิดนึง เดี๋ยวค่อยติดนะ เพราะว่าผมถ่ายคลิปมือเดียวนะ เดี๋ยวค่อยวางอีกทีตอนนี้มาดูผักของผมบ้าง ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นผักสลัด ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ เป็นผักสลัดแก้วครับ พันธุ์ใหญ่ยักษ์ เม็ดหนึ่งก็เกือบ50 ตังค์เลยนะ ตรงโน้นเป็นผักกาดญี่ปุ่น อันนั้นเม็ดละบาทเลย ตรงโน้นก็เป็นแคลนะ แคลบลูแคลถูกๆเลย ถุง15 บาทได้เยอะมาก ดูว่าเยอะแยะมากมาย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาเริ่มปั่นกินละ ก็เอามาปั่นกับอาจจะเป็นสับปะรดน้ำผึ้งบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมีแอปเปิลนิดนึงอะไรก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ชอบ ก็เคลมีประโยชน์เนาะทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็รอสวิชชาร์จที่ผมกำลังเพาะอยู่นะ สวิชชาร์จก็จะเป็นแบบคละสีเลย มีสีแดง สีขาว สีเหลือง คือผักพวกเนี้ยเราพยายามกินผักให้ครบ5สีครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นบอกว่าให้กินผักครบ5สีครบทุกวัน คือเป็นประมาณว่าผักแต่ละสีมันผลิตสีออกมาเพื่อป้องกันมะเร็งครับ เราก็เลยให้กินผัก5สี แต่ไม่ใช่ผลไม้5สีนะ เพราะว่าผลไม้ส่วนใหญ่ค่อนข้างน้ำตาลสูง จะกินเน้นกินผัก5สีมากกว่า ผมก็เลยจะใช้สวิชชาร์ตแล้วก็เคลครับ แค่นี้ก็มีสี5สีแล้ว แล้วก็ คิดว่าถ้ามันหวานไม่พอก็ใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วย แล้วก็ไม่งั้นก็ใช้สับปะรดเสริมเข้าไปครับ แบบนี้จะง่ายกว่าเนาะ ก็เน้นสุขภาพนะครับ เพราะว่าคนรอบๆตัวนี้ตายเป็นมะเร็งกันเพียบเลยครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ตายแบบปีหนึ่งหลายคนมากเลยครับ เห็นแล้วอ่อนใจ <laughs> ส่วนผักเนี่ยผมจะมีวิธีปลูกที่แปลกกว่าคนอื่นนิดนึงนะ ตรงเนี้ยเขาจะไม่เอาลงตอนที่อายุเล็กๆนะ ผมนี่จะเอาลงตั้งแต่เล็กๆเลยแบบนี้เลย คือพอเพาะในน้ำในฟองน้ำสักให้แค่เขาออกแค่ใบเลี้ยง2ใบ ผมก็มาลงอย่างนี้เลย 10 กว่าวัน ประมาณ 15 วัน พอใบเขาเริ่มเบียดแบบเนี้ย เหมือนกับผักกาดญี่ปุ่นแบบเนี้ย ผมก็จะเริ่มย้ายลงกล่องปลูกจริง กล่องปลูกจริงนี่ก็คือนี่ แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ากล่องปลูกจริงนะ ก็จะแยกออก ผมก็เลยต้องเตรียมแปลงเพิ่มครับ วันนี้ผมก็เมื่อวานผมก็เตรียมแปลงเพิ่มอีก ก็จะที่ทำเพิ่มขึ้นมาก็จะใส่ได้อีก 12 กล่อง 12 กล่องแบบนี้นะ ก็รักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าผักเดี๋ยวนี้ก็โหดร้ายเหลือเกิน มีแบบไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นยากันเชื้อรานะ ส่วนอาหารนี่พวกอาหารทะเลก็แช่ฟอร์มาลีนอย่างนี้ เหนื่อย รู้สึกจะใกล้ประเทศเพื่อนบ้านที่เราเอาของมากินเยอะขึ้นเยอะขึ้นละ เรื่องความไม่ปลอดภัยเนี่ยนะ โอเค สวัสดีครับ